วัดโพธิคุณ ห้วยเตย ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เปิดประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารกองทุนพิทักษ์ป่าต้นน้ำ งานด้านจิตอาสาของวัดและชุมชน ต้านภัยแล้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุมศาลาปฏิบัติธรรมอนุสรณ์ แปดสิบ ปี ชาตกาลพุทธญาณภิกขุ วัดโพธิคุณ ห้วยเตย หมู่ที่ หก ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก พระครูสุธีวุฒิคุณ ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะอำเภอแม่สอดรูปที่หนึ่ง เจ้าอาวาสวัดโพธิคุณ ห้วยเตย เป็นประธานจัดการประชุม กองทุนอนุรักษ์ป่าต้นน้ำ และคณะกรรมการป่าชุมชนบ้านห้วยหินฝน ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีนายสุวรรณ กรสน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ หก นำคณะกรรมการหมู่บ้าน หัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ ทหารนักรบสีน้ำเงิน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม และองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ เจ้าหน้าที่ อาสาสมัครสาธารณสุขหมู่บ้าน อสม เจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยประจำหมู่บ้าน ชรบ อาสาป้องกันไฟป่า และผู้เชี่ยวชาญ ผู้พิทักษ์ป่าชุมชน เข้าร่วมประชุมแต่งตั้งคณะกรรมการ บริหารกองทุนอนุรักษ์ป่าต้นน้ำ งานด้านจิตอาสาของวัดและชุมชน เพื่อแก้ปัญหาภัยแล้ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยในระเบียบวาระการประชุมได้ลงมติให้พระครูสุธีวุฒิคุณ ด็อกเตอร์ รองเจ้าคณะอำเภอแม่สอดรูปที่หนึ่ง เจ้าอาวาสวัดโพธิคุณ ห้วยเตย เป็นประธานกรรมการการบริหารกองทุนพิทักษ์ป่าต้นน้ำ นายบุญธรรมพุทธิวงศ์ ไวยากรณ์วัดโพธิคุณ เป็นกรรมการ นายชิตพล โยอิน กรรมการวัดโพธิคุณ เป็นกรรมการ นายสุวรรณ กรสน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หก บ้านห้วยหินฝน เป็นกรรมการ และนายสมคิดแก้วทอง สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ เป็นกรรมการ โดยให้มีอำนาจและหน้าที่ในการกำหนดนโยบาย วางแผน กำหนดกรอบการทำงาน การบริหารจัดการกองทุน ตรวจสอบ กำกับดูแล จัดสรรกองทุน รวมทั้งระดมเข้ากองทุน จัดทำรวบรวมบัญชีรายรับรายจ่าย ตลอดจนฝากเงินในธนาคาร พร้อมนำเสนอต่อคณะกรรมการด้วยความโปร่งใส โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูอนุรักษ์ พิทักษ์ผืนป่าต้นน้ำ ป่าชุมชนบ้านห้วยหินฝน ซึ่งมีเนื้อที่มากถึง สองพันสี่ร้อย ไร่ เพื่อประโยชน์ในการควบคุมดูแล รักษาป่าต้นน้ำ ที่ไหลหล่อเลี้ยงผู้คนชาวตำบลแม่ปะ และอำเภอแม่สอด เพื่อเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ป่าไม้ สัตว์ป่า ให้คงอยู่สืบต่อไป
รักป่าต้นน้ำบ้านห้วยหินฝนเฮ้